ไม่ได้โกงเลย
ในหนาหอมพี่ดิมานี่ให้น้องหอมในหนาหอมพี่ดิ
เล่นไม่ได้เล่นเลย
โกงยกให้เขา
บ้านก็มีน้องน้อยกว่าเขาอีกอ่ะ
หอม
ไม่โอ้โหนี่มันขี้โกงว่ะ
ขี้โกงอ่ะตั้มขี้โกงแพ้เลยล้มละลายแล้วขี้โกง
หอมหอมหน่อยฟุกหอมหน่อย เก่
ใครวะ
เดี๋ยวเล่นมันใหม่หนิงเล่นอย่างขี้โกงเดี๋ยวทีหลังนะ
ง
อะไรอะไรใครขี้โกงเองไม่ได้ขี้โกงกันนะ
เล่นกินกัน
ตั้มมันแหละขี้โกงแล้วมาแพ้เขาด้วยแล้วก็มาบ่นมาผ่าน
แล้วก็เรียกแล้วน่ะไปหาละเอ๊ะ เอ๊ะตกแล้วลูกเอ๊ะ
วางให้มันดีๆหน่อยดิ
เอ๊ะ
ดีบ้างอ่ะ
จุกกุย
ไปเก็บ
หอมหอมหมีหอมหมีหอมหมีดิหอม หอมหมีให้ต้นดูสิหอมหมีให้ต้น ชื่นใจเลยเนาะ
กินเปล่า กินไหม
มอมมอม ใช่ละ
กินไหม
วาง
ใจกินป่ะ
ไหนนาเอาลูกอะไหนนา
เก็บแก้วน้ำ
เอา
เก็บแก้วน้ำ
ถ่ายรูปน้องไว้ให้ไงนี่ไงถ่ายรูปน้องอยู่อะ ว่าถ่ายให้ฟุก
เอ๊ะ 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 อืม
นิ่งสนิทเลย นิ่งสนิทเลย
คิดดูหลานยังกลัว ตั้มต้องพิจารณาตัวเองแล้วล่ะ
ไปไหนนะพรุ่งนี้
เที่ยวพรุ่งนี้หยุดปิดร้านเที่ยว
มันหัก เดี๋ยวมันหล่น
ลุงว่าไป
เขาบอกมานู่นแล้วกลัว ไม่ฟังเลย
อ้าวน้องแฟรงค์เอาไว้ตั้มเอามาให้น้องอันนี้โดโซ
เอาตั้มเป็น
หมดแล้ว
ดูสิฟุกให้แกะไอ้แฟรงค์เอาไปกินเฉย
ถูกนะ10 กว่าบาท
ของแจ้งวันนี้
อะไร
เอามา
อ๋อ
ดู
เดี๋ยว
ขนาดเฮ้ยตั้มไม่งากินได้เหรอขนาดฟันเจ็บมันเคี้ยวหน้าตา
ต้นมาถ่ายข้างนี้สิมาถ่ายข้างหน้านี่ เอ๊ะ เอ๊ะ ไหนยิ้มให้ดูหน่อยจิ หอมหอม
อุ้ยตดเหรอ
โอ้ย
โอ้ใส่ลูกกระต่าย
แฟงงงอย่าลูกอย่าแฟงอย่าลูกจ๋า
ต้องเจอลูกขิมให้เลี้ยงลูกวิเศษทำไม
น้องป้อนน้องป้อนมัมมัม
ร้องมากมันตีใหญ่เลย ตั้งใจไว้
อ้วนยิบหายเลยวะ
เก็บทำไมไฟแช็กอ่ะ
เขาเจอมาเมื่อกี้
ไม่ต้องเก็บ
เออเดี๋ยวเอาไปไว้ในกล่องเก็บไว้
อะไร
กล่องอันนั้นอะ
ดารานากอง ดาดา
ไม่ได้กลับมาโน้นเอาไปเก็บไว้ในโน้น
ไว้นะ เอาไว้ให้พ่อเพนดูนะให้พ่อเพนดูนะเอาทิ้งหน้าต่างเลยลูก ทิ้งไปหน้าต่างเลยลูกมันยังมีอยู่เดี๋ยวโบ้มาเก็บกินขนม
แม่น่าเป็นมาวันเนี้ย
มาเดี๋ยวตามมา
มาปะ
ทำงานอยู่เดี๋ยวตามมา
ก็นอนนี่เลยดิก็ไปเที่ยวด้วยกัน
ไปเที่ยวพรุ่งนี้เหรอใครบอกไปเที่ยว
ป้า
ป้า
ลูกด้วย
ฮะ เอาพรุ่งนี้วันถือนี่เขาไม่ทำงานพรุ่งนี้วันเที่ยว
วันเที่ยว
แท้ เล่นหรือยังไงของมันแท้เจ็บเหมือนกันแหละ เขี้ยวมันใหญ่
มือมันแค่ตะกรุบเราเราก็เจ็บ
เขี้ยวมันใหญ่
ดีว่ามันไม่ดุวันนี้แล้วมันไม่ดุ แต่ถ้าแปลกหน้าก็เห่าเลย
เช้าจะให้ข้าวฉันเหรอ เมื่อเช้าอ่ะ
ยายกิน
หมาต่างๆนี่ไม่ได้อย่างนะตัวมันจะไม่ค่อยดุ เพราะอะไรเห็นใครมันจะขอกินอย่างเดียว
ไม่ต้องแล้วน้ำแข็ง
นั้น
ตัวเย็นไปเล่นไปเล่นก็พอ
การ์ตูนอ่ะให้ไว้แบบเมื่อเช้า
นี่อะไร
เนี่ยหนูเรา อะไรในรถมีเหรอนะ
พี่เอาเห็นคนเป็นความดัน
เด็กมันนาน
แล้วมียายมา
มากกว่าเก่า
ไม่มีเลย
มียายอะไรยายถ่ายอยู่
4 7 เดือน
มีแต่พวกนี้เป็นรูปออกมาป่ะ
เป็นวิดีโอ
คุณยายลูก
ผมกินโดโซะอยู่เมื่อกี้นี้ ใส่ไปทั้งอันเลยเดี๋ยวมันละลายหมดแล้ววันนี้
นี่ไงอันนั้นกินดิ
มันไม่
ก็บอกอ่ะบอกไว้เนี่ยนะ
หมดสายยางดูก่อนแลบลิ้นหน่อยอ่ะ
หมดแล้ว
ให้กินอะไร
โดโซะมันเป็นข้าวละลายอ่ะ
อันนี้บอกมีหรือเปล่า
ข้าวพองข้าวพอง
ยิ้มหน่อยถ่ายรูปยิ้มหน่อยค่ะถ่ายรูป
ไหนไหนไหนก่อนไหนไหนก่อน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยถ่ายรูปแก๊ก
เห็นแต่เหงือกไหนไหนก่อนไหนไหนก่อนไหนไหนสองมือสองมือไหนไหนไหน
เอ้มองนี่เด้เด้
กล้องกล้อง
ฉลาด
เอ้าไหนไหนไหนก่อน
ฉลาดทุกอย่างเลย
นี่
ไหนคนไหนชื่อน้อยนายยกมือขึ้นคนไหน
ถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปไว้ยิ้มหน่อยเลยยิ้มหน่อยนะ
ตกใจกันตกใจตกใจเร็ว
เนี่ยพูดเยอะๆไม่
ทำไงลูกตกใจทำไง
เร็วตกใจจังเลยเร็ว เร็วหนุนกล้องกล้องถ่ายรูปเร็ว
เขินอยู่
เร็ว เร็ว
ตอนนั้นไว้แล้วนะเพื่อนเลยวะ
ปวดหัวจังเลย ขนมนี่ป้อนมันเด็ด
ตามขับไป
ป้อนนึงอะ
เขาบอกเกะกะเอากลับไปส่ง
มี แล้วที่มันอ่านได้เป็นรูปเป็นยังไง
หัวเราะกันเลย เดี๋ยว
ยิ้มหวานนะ
หัวเราะนะเดี๋ยว ถูกต้องครับถูกต้องครับ แหมถูกต้องครับ
ถูกต้องแล้ว
เนี่ยดูในกล้องนี่นะ
นี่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  เอ๊ะ
ฟันไม่ยอมขึ้นสักทีวะ ลูกเพื่อนมันขึ้น2 4ไอ้บอกที่ไอ้คนที่เกิดวันที่ 11อ่ะเกิดหลังอันนี้3 วัน
ไอ้นี่ขวบนึงมั้งค่ะ
อันนั้นขึ้น2 4ก่อน
แล้ว ต้มมวยมาแล้ว ตั้งมันหมามันเกลียดกินหรือเปล่าวะ
อ้าว
จ้าก็แกก็ไม่เอาแล้วกินลูก ต้มยังไม่กินเลยเนี่ย อิ่มแล้ว
หมาไม่กิน
อ้อยอย่าแบ่งกินนะปวดท้อง
เดี๋ยวก็ล่วงอ่ะฟุกเอ้ย
โอ้คือตกมา เอาละตาเอกท้อง
เดี๋ยวกินเลยงั้นก็ของไป
บ้วนดิ
กินกล้วยไปมันกินกันเลยถูก
เอา
กล้วยไหนอ่ะ
น้องเฟ
ไอ้กล้วยหวีอ่ะ
นี่
เข้าไปในรูฟันเลย
ทำไมอ่ะเปลี่ยนเสื้อ
ก็นี่บอกว่าใส่อวดได้นะ
ตัวเนี้ยเหรอ
เลยหัวแตก เสร็จแล้วก็งอนนะเข้าไปอยู่ห้องนู้นงอนยังไม่มา แล้วมันเดี๋ยว ไอ้พ่อมัน บอกกินได้แล้ว
เดี๋ยวก็ลงถ้วยลง
ขำจะตายอ่ะ ไอ้นั่นบอกหัว
ไข่ทอดกับไข่ทอดก็ได้
เราไปเล่นห้องนู้นดีกว่า
อะไรกันวะเนี่ย
หมาเรียกไงลูกเรียกหมา
จะขึ้นไปเอายายายลืม
ไหนเรียกยังไง
ยาอะไร
ยายไม่ได้กินเลยวันนี้
อ๋อนี่เรียกหมาเนี่ย
เรียกหมาไม่มีฟันไง
หลอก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 
เสียงก็เลย
หลอกหลอกหลอก
หลอกเลยกลัว กลัวหลอกเลย หลอกหลอกหลอกเลยกลัว โอ้ยกลัวไหม
ไปไหนได้ส่ง
โอ้ยกลัวไหม
เอาไปบ้านไอ้จง
ใจจริงๆนะ เร็ว
ไหนตกใจไงลูกตกใจป้าดู
แล้วกดอีกทีมันก็จะหยุดถ่าย
มาเช่าเขาขายเหรอไอ้เธอ
5 4 0 9 9
ดูแปะโป๊ะ
ถามว่าแพงไหมขี้มือแค่เนี้ยแบบฟังไง
พันหนึ่ง
พัน
อะไรอ่ะ
เดือนละพัน
วันละ100เหรอ
โอ้ยวันละ100แพงมามั้ง
ถามว่าเสียค่าที่แพงไหม
ตูมถอยหลัง
แต่ยังว่ามันมีโต๊ะเตะเลยนะ
ตูมหน้า
โต๊ะมันก็ไม่ได้กินอ่ะ คนจร
โอ้เนี่ยถ้าออกเช้าๆได้ขาย ตลาดกทมกันนะโอ้โหขายดีตาย
ไม่กินหวานหวาน
อ้าวเขาซื้อไปบ้าน
นี่แกลงไปขายมะยมมะม่วงอะไรโอ้โหขายดีแต่ไอ้พวกผู้หญิงพวกเนี้ย แต่พวกนี้ไม่ค่อยกินมันกลัวอ้วน
เราไม่กลัวอ้วน
อยากกินไม่กินเลย อะไรอะไร ปีนออกรอบหน้าต่างไปแล้วต่างก็เปิดแล้ว
สองคนนั่นแหละมันเล่นกันเดี๋ยวหัวทิ่มคอหักเดี๋ยว
มันไม่ใช่อยากจะขึ้นหรอกมันอยากจะเล่น
มันตีกันทั้งวันน่ะ
จะเล่นครับ
เราดูนี่นะมันให้น้องดึงมันนั่นน่ะ
น้องรู้
เออ
ดูไอ้ในหนามันมองใหญ่
นี่นะพี่อยู่นี่อยู่นี่
แม่มึงชอบลืมน้องไม่ชอบเสียงดังไหมน้องร้องเลย น้องชอบพูดเบาๆนิ่มๆพูดกระโชกกระชากเสียงดัง
พูดดังเดี๋ยวน้องกลับบ้าน
เอ้ยปีนต่อไอ้ต้น
ต่อยังมีอีกตั้งเยอะแม่เปิดใช้ไปเถอะ
แล้วที่ไหนน้อยเดียวเพราะกลางวัน
ก็เขาให้เนี่ยล้างตู้เย็นน่ะ
ฮะ
ให้เอาน้ำไปล้างตู้เย็น
เหรอ
ตู้
โดนเซ็นเซอร์นะ
เลี้ยวหางครับแม่
นี่เหรอเขาเรียกกินน้ำแข็งเหรอ เป็นอะไรอ่ะ
เอ๊ะแม่เอา
เขามาเช็ด
อ๋ออยู่ข้างล่างนี่ไก่โบ้มัน
ได้เพรวมกันไปแล้วอ่ะ
อยู่นะ
เราได้ถาดวันนั้นเผ็ดแล้วอ่ะ
ใช่แม่มีชิ้นดูไว้นะกับข้าวอ่ะ ขึ้นมาหมูหมดจาน
อันนี้อยู่ครับได้แล้ว
ครับ
ส่งหาอะไรใครส่งอ่ะ
เลยตกเลย
ไม่ได้หรอก
เลยตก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 เฮ้ยตกตกกันไปก่อนขับบนไปก่อนเออตุ้มตุ้มอันนี้คงเหนื่อยนะนี่ก็เด็กมันมืดไม่เจ็บอ่ะเอาไม่เจ็บไม่เจ็บลูกกันไปก่อนว่า
มาใส่เลย
มานั่งกับย่าเลย
ใส่หัวเลยบ้านะ
มันบอกข้างหน้าเลยบอกข้างหน้า
เรียกมาบอกกงเลยมาขี่หลังกง
บอกขับเบาๆนะ วางทางลง
ไปแล้ว
สนุกดีลูก
สนุกดีเลยเนี่ย
แต่ทำไมช้าแบบนี้
เออมาเล่นมาเล่นมาเล่นวู้
น้องฟุ๊ก ปลอดภัยหายห่วง
เอาไม่กล้าก็อย่าขึ้นไปตั้ง
ต้องเอาไม้
หลิงนำไปดิ
รออยู่
นำไปดิ
ไปเรื่อยแล้วก็ลงแบบนี้แล้วก็มาขึ้นเขาเลยฝั่งนู้น
ไม่มั่นใจนี่
มันกลัวที่ไหนรถไฟเหาะมันยังนั่งเลย
ไม่เป็นไร อย่าขยับ
โอ้ยนะ เล่นไปเลยแต่มันว่าง
ปิดข้าง
ผิดข้าง
เอาด้านนั้นเข้า
มั่วแล้วไอ้นี่ทำไมมึงจะเอามือโหนเอาเลยเหรอเอามือโหนไปอย่างงี้เปล่า
เลี้ยงดูลูกหนูเลี้ยง
จับไว้ก่อนเดี๋ยวยังไม่ทันนั่งมันรูดเลยนะ
แม่ง
อย่าไปจับตรงล้อมันนะมันนิ้วขาดนะ
ไอ้ที่เหยียบเหยียบตรงไหน
นี่เขาผูกเร็วผูก
ไม่ต้องผูก
ต้องถู
ว่า
ไป
เฮ้ยทำไมวันนั้นมันนั่งมันไม่ต่ำอย่างนี้
อย่างนี้แหละ
ก็ไม่นะ
ไปดิ
เพราะว่าตูดติดพื้น
ไปแล้ว
น็อตไม่คลาย
โอ้แม่งขี้ขึ้นสมองจริงเลยเนี่ย
ห่วงจ้างชีวิตเนี่ย
ไม่ได้ตูไม่ได้กับตรงตีน
เอาไปดิแล้วมึงจะไปขย่มทำไม
แบงหลบลูกเดี๋ยวตั้งโดน
เล็กนิ้วอันนี้ต่างเหยียดแขนตรงๆขาเหยียดให้ตรงมันไปเร็วเดี๋ยวไปแฝง
เดี๋ยวดูขากลับนะมันไม่กล้ากลับ
กลับมันต้องปีนขึ้นไป
ขากลับแม่งโคตรสูงเลยแล้ว
อ๋อนี่มันยังไม่เคยขึ้น
แล้วเวลาเลาะลงมามันติดต้นไม้อยู่
มันขึ้นเลย
สนุกดีหลิงเลย ได้อารมณ์ดีลูก
ยกมันไม่ไหว
มันอ้วนเป็นตู ไปสิลูกก็มันดีกันเนี่ย
ดูไปดูมาทรงผมมันก็ดูดีเหมือนกันนะ
เป็นบางวันพี่เล็ก
เออ
ตกโต๊ะอ่ะ นะ เครื่องเกงกูสีหมดเห็นไหมล่ะ โต๊ะก็ไม่ได้เช็ด
ทำไรตั้มทำไรอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นไม่ได้เลย เนี่ยเถาวัลย์มันเลื่อยไปทั่วเลยนะ ไม่รู้
แล้วน้ำก็ไม่มีนะ
เชือกแบบนี้แล้วยังจะไปเล่นอีก อย่างนี้วิ่งลงข้างล่างเราวิ่งไปโน่นแล้วก็วิ่งมานี่วิ่งไปวิ่งมา สนุกนะเนี่ย
เธอกลับมาดีกว่าต้น <coughs> ต้นหันหน้ามาหน่อย โบกมือด้วย
เอามาให้พี่ใบหนึ่งแบงค์ ขอบคุณที่ให้พี่ใบยาว พี่ขอใบยาวๆหน่อยดิเอามาตีมดมดจะได้กลัว ขอยาวๆหน่อย ไม้นี้มันอ่อน ไม้นี้มันหักเลยเห็นป้าบอกว่ามันอ่อน เดี๋ยวจะตีเจ้ามดบ้าเจ้ามด นี่นี่นี่อ่ะ
อย่าเดินมานะ อย่าเดินมานะ
เหรอฮะ อยากตีใช่ไหมอยากโดนอยากโดนอยากโดนใช่ไหม ฮะนี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อยากโดนใช่ไหม ฮะ อยากโดนอีกอยากมาให้โดนใช่ไหม ฮะอยากโดนใช่ไหม ฮะ
เฮ้ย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 
นี่นี่
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เย้
ตรงนั้นก็มันตกหรือเปล่าเนี่ย ตีให้มันหลุดหน่อยดิ นี่ไม่รู้สักทีไม่รู้สักที มาเต็มเลยนะยิ่งตีน่ะ อยากมาไหมยุคพายุใครชนะ ตายเลย ฮ่าฮ่าฮ่าไม่นกหวังเว้ย นี่นี่ นี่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  นี่นี่นี่อยากไปที จะได้ฉลองกันแล้ว โดนเขี่ยเลย อยากมาตรงไม้ใช่ไหม นี่ได้เลย ได้เลย ได้เลยมาพี่นี่นี่แน่ นี่แน่ ไปเลย
ไอ้นี่น่าจะไปเดี๋ยว
มันไม่เหวี่ยงอย่างนั้นนะ
ก็มันเหวี่ยงมันเจอ
ไม่ใช่มันอยู่ที่เราใช้น้ำหนักตัวลูก
เฮ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยอันนี้ก็น่าเล่นว่ะ
มันอยู่ที่เราใช้น้ำหนักตัว
ไปอย่าทำเป็นเล่น
เนี่ยเดี๋ยวของในกระเป๋าก็
โทรศัพท์อ่ะโทรศัพท์อ่ะ
ตั้ม ตั้มปลดของก่อนตั้ม
ไม่แกล้งแล้วอย่างนี้ไม่ใช่แกล้งแล้ว
อันนี้เป็นจริง กูแกล้งมันจริงอีกต่างหากที่คุย
กูแกล้งแต่มันเป็นจริง
น้องฟุ๊กไม่เอาอย่าไปเดินตรงนั้น
โอ้ยสมัยตอนเรียนอยู่เทพอักษรนะแม่
มีเหรออย่างเงี้ย
มีข้ามทะเลโอ้ตอนนั้นตัวเบาๆเลยตั้มวิ่งอย่างพิ้วเลยถึงเลย
ตอนนี้วิ่งได้ไหม
ไม่ได้วะ
คือมันโยนเลยลูกเราก็โยนไปกับมันอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ ไปสิ ไปสิ
พอทีแล้วก็ไปไม่เป็น
ไปให้ถึงนู่นเลย
สนุกสนุกสนุก
สนุกอีกแล้ว
ฟุกระวังลื่นลงไปนะ
พี่ฟุ๊กอย่าเดินไป ไอ้ต้นไปแล้วมาไม่ได้ตรงนั้นน่ะ แล้วนี่ก็กลับทางเดิมเหรอ
ไปนู่นเลย
ไหนอะ
นั่นไงเดินอ้อมออกตรงนั้นหน่อย
อันนี้ได้อารมณ์นะลูก
ให้เวลาถึงพรุ่งนี้
โอ้ยเจ้าพี่กบให้เวลาถึงพรุ่งนี้เลยนะ
ไอ้ต้นมึงก็กลับมาไม่ได้
เดี๋ยวหัวทิ่มลงไปนู่นแล้วมันเบรกไม่อยู่นะ
เดี๋ยว
ต้นยังห่อแพ็คๆเลย
มึงก็กลับไม่ได้
กินแรงนะ
กินแรงอันนี้กินแรงมาก
ต้น
หนูทิ้งตัวเลยลูกทิ้งตัวเลย
เอาก็ล่วงเลย
ไม่เดี๋ยวทิ้งตัวทิ้งหนักตัว
ไปได้ยังไงมัน
อย่างนี้ไปไม่ได้ลูก
ไอ้ตั้มทำเป็นเล่นนะมึง
มันไม่ร่วงหรอแม่มันรักตัวมันเอง
ร่วงเลยนะ
แต่ไม่ร่วงมันไม่ไป
โอ๊ย
เออโหแล้วเดินไปเลยเออเหนื่อย
ปวดท้อง
พี่มึงเองอะใครไม่พี่กับมึงอะไรตั้ม
โอ๊ยปวดท้องแป้งยาเดี๋ยวหล่นลูก
อันนี้ไม่ตื่นเต้นไม่เสียหรอกมันสนุก
มันทำไมให้ห้อยไปเลย
สนุกไงไอ้น่ะทิ้งตัวไปอย่างเงี้ยลูกไปอย่างเงี้ยไปได้เออร้านเหนื่อยครับอายุมากไม่ได้เดี๋ยวหน้ามืด
พักก่อนเหนื่อย
ลูกอย่าไปนั่งให้มันสิ เออ
เท่ากันลูกอยู่ที่ตัวมันเองแหละแล้วขึงไว้ก็ช่วยไม่ได้
ครึ่งทางมันก็หอบแล้ว
ยาวๆดิเหนื่อยเหนื่อย
แฝงหล่นนะลูก แฝงยาลูก นู่นนู่นไปฟันต้นนู้น ฟันต้นบนนู้น ต้นนี้ ต้นนี้ นี่นี่นี่